สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง SaranromCoinChannel นะครับรับซื้อเหรียญนะครับนี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับช่อง YouTube นะครับก็คลิปนี้นะครับบันทึกตรงกับวันศุกร์ที่3มิถุนายนนะครับก็เป็นวันสำคัญนะครับของประเทศของเรานะครับก็ได้เป็นวันหยุดราชการนะครับก็มีเวลาว่าง ประจวบเหมาะกับมีพัสดุส่งมาพอดีนะครับก็มาแกะกล่องรีวิวให้ดูเลยนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ส่งมาขายนะครับแล้วก็ทางช่องผมรับซื้อนะครับก็ ขอปิดชื่อไว้นิดนึงนะครับก็ตามนโยบายของรัฐบาลแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ดีแล้วนะครับสงวนสิทธิ์ของผู้ส่งไว้นะครับก็ เป็นเหรียญที่ทางสมาชิกพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปของผมนะครับก็ส่งรูปมาให้ผมดูนะครับว่าซื้อได้ไหมก็บางรายการก็ไม่มีในรายการรับซื้อนะครับแต่ว่ามาคุยราคากันนะครับถ้าผมพอที่จะซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวหลักๆที่ผมรับซื้อก็ตามนะครับแต่ว่า ต้องเป็นราคาที่ผมรับซื้อได้แล้วก็ผมสามารถนำไปขายต่อได้นะครับผมถึงจะรับซื้อนะครับก็เดี๋ยวยังไม่ได้แจ้งช่องทางติดต่อนะครับช่องทางติดต่อของทางช่องผมนะครับติดต่อ ไลน์ ID 0954124443 นะครับแล้วก็อีก1 ไลน์ ID ก็คือ saranrom888 นะครับถ้าเป็นคลิปใหม่ๆที่ผมทำ ผมจะแจ้งไว้2 ไลน์ ID นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคลิปเก่าก็ผมจะแจ้งไว้แค่1 ไลน์ ID นะครับก็สังเกตได้ไม่ยากนะครับก็ถ้าเป็นคลิปใหม่ๆก็จะมี2 ไลน์ ID นะครับก็กล่องใหญ่นะครับมีน้ำหนักพอสมควรนะครับอันนี้ น้ำหนัก 4.5 กิโลนะครับ 4.57 กิโลนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับที่ส่งมาขาย เดี๋ยวผมหาที่แกะก่อนนะครับ ก็ ตัดไปเลยแล้วกันนะครับ กล่องใหญ่นะครับอันนี้ส่งมา จากกรุงเทพนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างอันนี้ผมรีวิวเหรียญก่อนนะครับราคาผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะครับแต่เพื่อนๆสามารถรับชมแล้วก็ดูได้นะครับว่าเหรียญแนวนี้ก็รับซื้อนะครับถ้าราคา ยังไงอะ ราคาที่ผมซื้อไปขายได้นะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ มาแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเอาออกมาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีพวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาแล้วจะได้ปรับมุมกล้องนะครับ อันนี้เป็นเหรียญบาทอันนี้เป็น เลขที่บัญชีนะครับก็เดี๋ยวผมจะต้องโอนเงินนะครับ ให้มา2เลขเลยนะครับให้มาทั้งไทยพาณิชย์แล้วก็เป็นพร้อมเพย์นะครับเดี๋ยวเช็คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทำการโอนเงินให้กับ คุณพี่ท่านนี้นะครับที่ ให้ความไว้วางใจส่งเหรียญมาขายกับทางช่อง SaranRomCoinChannel นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้าง ก็ ดูกันเพลินๆนะครับใจเย็นๆอย่ารีบนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมก็ ยังไม่รู้ว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ รู้คร่าวๆแล้วแหละแต่ว่ามันแบบรายละเอียดยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ 1 บาท ตัวเนี้ยเป็นปีกาญจนาภิเษกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนอันนี้พี่เขาแง้มถุงออกมานะครับ นี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า พยายามอย่าตัดดีกว่านะครับถุง ถ้าเกิดว่า นี่นะครับ อันนี้พี่เขาตัดดูนะครับพี่เขาก็บอกผมแล้วว่าพี่เขาตัดดูว่าดูสภาพเหรียญนะครับ ขอออกมาเลยแล้วกันนี่นะครับ เป็นไม่ผ่านการใช้งานนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ช่วงก่อนจะแพงนะครับตัวเนี้ย เป็นเคยถึงพันนะครับตอนที่ราคาแรงๆอ่ะเหรียญ1 บาทปีกาญจนานะครับ อันนี้1ถุงอันนี้ตัดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมค่อยนับดูนะครับเนี่ยมันมีตะกั่วเดิมอยู่ อันนี้เดี๋ยววางไว้ก่อน1รายการ แล้วก็ตัวนี้ก็กาญจนาเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยไม่ได้ตัดถุง นี่นะครับ อ้อแต่ถุงมันมีรอยแบบนี้นะครับ รอยขาด ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ตัวนี้ตีว่ากาญจนาตัวนี้ไม่ได้ตีนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วก็มีตัวนี้50 สตางค์ปี 46พระเศียรขวางเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ มันไม่ถึงกับขวางนะครับตัวนี้มันจะเป็นเอียงนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับถ้าเป็นขวางอ่ะคือมันจะได้นะครับมันจะขายง่ายเนี่ยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูเลย นี่นะครับ เนี่ยตัวนี้ไม่ขวางนะครับตัวนี้อยู่ประมาณที่ ไม่ขวางนะครับเนี่ย เห็นไหมครับถ้าขวางมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ปกติผมจะซื้อขวางกับตรงนะครับแต่นี่ก็ เดี๋ยวค่อยคุยกับพี่เขานะครับอันนี้เช็ครายการดูก่อน มีกาญจนา2ถุงแล้วก็มีตัวนี้ เป็นเหรียญ ไม่แน่ใจว่าพี่เขาตัดอีกหรือเปล่า <laughs> แต่มันเป็นรอยตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นรอยขาดแบบเนี้ย ก็เป็น แบบนี้ครับมันใส่ถุงใยเขาเรียกว่าถุงใยสังเคราะห์เนี่ยถุงใยก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะครับ นี่นะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็น่าจะแบ่งขายนะครับถ้าแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ ก็50สตางค์เหมือนกันเป็นถุงผ้านี่นะครับ มันเสียดายอ่ะถุงมันตัดมาหมดแล้วอ่ะนะครับ ถ้าถุงไม่ตัดอ่ะคือจะขายยกถุงได้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับเดี๋ยวตัวนี้ผมอาจจะต้องนับ จำนวนนะครับเดี๋ยวต้องไปหาถุงมือแล้วก็ นับจำนวนนะครับอันนี้ก็ที่ส่งมานะครับ ถ้ามาแบบเนี้ยเหมือนถุงตัดมามันจะยังไงอ่ะมันจะเสียราคานะครับใช่มันจะเสียราคาเหมือนตอนเนี้ย เนี่ยถุงโดนตัดมาแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งมันแบบบางทีเราดูได้นะครับว่าเป็นเหรียญอะไรเหมือนกับเราพยายามเราแค่แงะตรงเนี้ย เนี่ยดึงตรงนี้ดูนะครับ พอจะดูรู้นะครับว่าเป็นปีพศอะไรแล้วก็เป็น เหรียญชนิดไหนนะครับเรามีเราอย่าตัดนะครับตัวเนี้ยถ้าตัดเสียราคาทันทีเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ตัดตรงกลางมาหมดเลยนะครับเนี่ยทั้ง4ถุงเลยนะครับก็เดี๋ยวค่อยคุยกับพี่เขานะครับไม่เป็นไรถ้าตัดมาอย่างเงี้ย ผมก็ต้องนับอีกทีนึงนะครับ นับจำนวนเหรียญนะครับซึ่งตัวเนี้ย50สตางค์100บาท100บาทก็คือ200เหรียญนะครับ200เหรียญนะครับตัวนี้50สตางค์100บาท100บาทก็คือ200เหรียญตัวนี้100เหรียญนะครับจำง่ายๆแล้วก็มาดูคร่าวๆกันนะครับกับเหรียญ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญวาระ ตัวนี้เป็นนิกเกิล20 บาทนะครับตัวนี้จะเป็นวาระธรรมดานะครับไม่มีตัวติดผลิตน้อยนะครับก็เดี๋ยวพ่อผมจะต้องนับจำนวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีหลายวาระนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวให้ดูกันนะครับก็ให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเหรียญมันเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ก็คละวาระกันมานะครับที่พี่เขา ส่งมาขายนะครับ ก็เดี๋ยว เอาไงเดีย เดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวผมนับ แล้วก็จัดเรียงแบบนี้ดีกว่าแล้วก็มาทำเป็นช่วงต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมันจะได้จบในคลิปเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมไปแกะตัวนี้เดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวฉีกเลยก็ได้นะครับ ว่าส่งมาขายจริงๆไม่มีการตัดต่อนะครับเนี่ยก็เป็นเหรียญอันนี้เหรียญ50 บาทนะครับเดี๋ยวผม ไปนับแล้วก็จัดเรียงแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดู ในอีก อึดใจเดียวนะครับเดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาต่อให้จบนะครับกับรายการเหรียญตรงนี้นะครับก็จะรวดเร็วกว่านะครับเพื่อนๆก็ อีกแป๊บหนึ่งนะครับรออึดใจเดียวครับ มาดูกันต่อนะครับ <laughs> ก็ไปจัดมานะครับจัดแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่า <coughs> เดี๋ยวพอดีผมจะต้องไปธุระข้างนอกนะครับแต่ว่าขอแบบ จัดโดยประมาณแล้วก็พยายามถ่ายคลิปให้จบก่อนนะครับกลับมาจะได้แบบ แกะกล่องอื่นต่อนะครับจะได้ไม่ค้างคากันนะครับก็ที่พี่เขาส่งมาเพิ่มเติมนะครับนอกจากเหรียญถุงพวกนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปีกาญจนานะครับเหรียญบาทกับเหรียญ50 สตางค์ก็จะมีพวกเหรียญตัวนี้นะครับเป็นเหรียญนิกเกิล20 บาทนะครับก็คละวาระกันมานะครับ นี่นะครับก็ขออธิบายนิดนึงนะครับก็น่าจะพูดได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าไม่ได้เอ่ยชื่อพี่เขาไม่ได้รู้ว่าพี่เขาเป็นใครนะครับคือคุยกันเบื้องต้นนะครับพี่เขาเนี่ยก็สะสมเหรียญพวกนี้ไว้นะครับก็น่าจะจองหรือว่าเก็บสะสมไว้แล้วก็ พี่เขาจะเปลี่ยนสายการเล่นนะครับเนื่องจากว่าการเล่นเหรียญอาจจะไม่เข้ากับพี่เขาหรือว่า ไม่ work นะครับพี่คุยกันเบื้องต้นพี่เขาประมาณว่าจะไปเปลี่ยนเป็นไปเล่นพระนะครับ ก็คือโอเคนะครับก็แล้วแต่นะครับสายใครถนัดอาจจะเหรียญไม่รุ่งอาจจะไปรุ่งทางด้านพระก็ได้นะครับก็อันนี้ก็คือพี่เขาก็จะทยอยส่งมาขายผมนะครับ นี่นะครับก็ราคาก็มาคุยกันนะครับราคาไม่ตายตัวนะครับเพราะว่าเหมือนพวกนี้มันไม่ใช่เหรียญตัวหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับในกลุ่มซื้อขายก็ขายกันอยู่23 บาท25 บาท30 บาทนะครับเนี่ยเหรียญ20 บาทพวกนี้นะครับหลายๆท่านก็ส่งมาให้ผมดูนะครับบางท่านก็มีเหรียญ2เหรียญส่งมาบางทีผมก็ซื้อไม่ได้ครับถ้าผมจะซื้อต่ำกว่า20 บาทมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมซื้อผมจะซื้อได้ในราคาหน้าเหรียญนะครับแล้วก็ถ้าเป็น สัก20 เหรียญอ่ะถ้าราคาหน้าเหรียญสัก20 เหรียญอ่ะเกิน20 เหรียญขึ้นไปอ่ะแบบนั้นอ่ะคือผมพอจะซื้อได้เพื่อที่ผมจะไปขายแข่งกับพ่อค้ารายใหญ่ที่ในกลุ่มซื้อขายที่เขาขายกันเหรียญละ25 บาท23 บาทนะครับ เหตุผลที่ผมซื้อได้ไม่แพงเพราะว่าการแข่งขันในกลุ่มมันสูงนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ใช่ตัวติดผลิตน้อยก็คือผมจะ ขายสู้พ่อค้ารายใหญ่ไม่ได้เลยนะครับ ผมแค่รายย่อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับก็มีวาระอะไรบ้าง นี่นะครับ คือวาระมันมีหลายวาระมันไม่ตายตัวนะครับก็ราคาก็จะไม่เท่ากันยกเว้น วาระที่เป็นตัวติดผลิตน้อยนะครับก็จะมีราคาเนี่ยเหมือนแบบนี้ก็ ก็ธรรมดานะครับที่ผมรับซื้อไม่ได้ราคาสูงนะครับ ก็เหมือนกับว่าช่วยซื้อนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญนิกเกิล50 บาทนะครับ ก็ถ้าซื้อในราคาสูงซึ่งผมไปขายผมจะสู้รายใหญ่ไม่ได้แล้วผม จะขาดทุนผมจะต้องขายราคาทุนซึ่ง การซื้อของมาแล้วเราไปขายราคาทุนนะเพื่อนๆคิดดู มันเป็นอะไรที่มันแบบมันขอใช้คำพูดว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลานะครับก็คือแบบพูดตามความจริงนะครับเหมือนเพื่อนๆทำอะไรสักอย่างอ่ะ ขายของมา1อาทิตย์อ่ะแล้วมันได้เท่ากับ ได้เท่าเดิมอ่ะแต่สิ่งที่ได้มาเพิ่มเติมก็คือความเวลาของเราที่หายไปนะครับอันนี้คือ อธิบายตามความจริงนะครับไม่ใช่ว่ามาบ่นหรือว่าไม่ใช่มาต่อว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากรับซื้อแต่คือ การทำอะไรอ่ะเราต้องคิดนะครับมันคุ้มทุนหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแค่เรื่องเหรียญนะครับ เรื่องทุกอย่างในชีวิตนะครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่มันไม่คุ้ม เราอย่าเสียเวลาทำนะครับมันเอาเวลาไปทำสิ่งที่มันคุ้มค่าแล้วก็ให้ผลตอบแทนกับเรามากกว่าอันนี้จะดีกว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่อง พื้นฐานชีวิตเลยนะครับก็เอามาปรับปรุงแล้วก็เราพยายามคิดจะทำอะไรเราพยายามคิดก่อนนะครับแล้วมันจะ ไม่เสียเวลานะครับ ก็อันนี้ก็คือได้เหรียญมานะครับ เป็นเหรียญ50 บาท ก็ อันนี้กองละ5ก็5 20แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับก็ ผมก็อาจจะพูดได้แบบไม่ค่อยคล่องนะครับเพราะว่าเหรียญผม มันเหรียญที่มาครั้งนี้มันเยอะนะครับผมก็จำบางวาระก็จำไม่แม่นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ซื้อมานะครับจะซื้อราคาหน้าเหรียญนะครับ ส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เหมือนตัวเนี้ยกรมก็ขายอยู่นะครับวาระพิเศษกรมก็จะออกมาขาย10เหรียญ200เนี่ยพวกวาระแบบเนี้ย นี่นะครับถ้าใครไปงานที่กรมธนารักษ์จัดก็จะได้ซื้อพวกแบบนี้มาบ่อยๆนะครับเนี่ย นี่นะครับซึ่งราคามันไม่ได้สูงนะครับ ผมก็ซื้อได้ในราคาที่ ไม่สูงนะครับเพื่อที่ผมจะได้ไปขายแข่งกับพ่อค้ารายใหญ่ได้นะครับ นี่นะครับก็ฝากข้อคิดไว้นะครับอะไรที่ทำแล้วมันแบบมันไม่คุ้มทุนมันเสียเวลานะครับเราพยายามเลี่ยงนะครับแล้วก็เราไปทำสิ่งที่มันคุ้มค่ากับเวลาที่เราเสียไปนะครับก็มีผลกำไรกลับมาตรงนั้นมันจะโอเคกว่านะครับ นี่นะครับก็ อาจจะอธิบายไม่ได้ดีพอนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะ ติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า อากาศมันร้อนด้วยแล้วก็แบบเนี่ย เหรียญมันเยอะนะครับไม่รู้จะจับจุดตรงไหนแต่เป็นอันว่า ผมมารีวิวให้ดูนะครับว่าเหรียญพวกนี้ผมก็รับซื้อนะครับ ในราคาที่ผมสามารถจะไปขายได้ ถ้า เพื่อนๆพอใจที่จะขายอยากเปลี่ยนเหมือนพี่ท่านเนี้ยอยากเปลี่ยนแนวไม่อยากเก็บเหรียญ ไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็ลองทักมาคุยกับผมนะครับผมช่วยซื้อได้นะครับแล้วก็ หรือว่าเหรียญอื่นๆก็ได้นะครับถ้ามีก็ส่งรูปมาสอบถามราคากันได้นะครับที่ ไลน์ ID 0954124443 นะครับแล้วก็อีกไลน์หนึ่งsaranrom888นะครับนี่ครับส่วนใหญ่ก็เป็นวาระใหม่ๆนะครับ ที่ออกมานะครับก็ยังหาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ50 บาทก็มี4วาระนะครับ มีของในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ รัชกาลที่10นะครับแล้วก็สมเด็จพระเทพ แล้วก็ อันนี้ก็พระเทพนะครับแล้วก็มีตัวนี้มีเหรียญนี้หนึ่งเหรียญนะครับพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็เหรียญ50 บาทจะวาระไม่เยอะแต่เหรียญ20 บาทเหรียญ10 บาท วาระจะเยอะมากนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับมารีวิวให้ดูว่ามีการส่งมาขายจริงๆแล้วก็เหรียญหลายๆเหรียญบางเหรียญคือผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อแต่ว่า ลองส่งรูปมาดูได้นะครับถ้าพอที่จะช่วยซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับก็อยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับผมซื้อมาขายนะครับไม่ได้ซื้อมาเก็บนะครับถ้า ซื้อมาผมขอไปขายให้ได้กำไรนิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการทำตรงนี้นะครับก็อยากฝากเพื่อนๆอยากขอความเห็นใจอยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับว่าบางอย่างผมไม่ได้กดราคาซื้อถูกนะครับแต่ว่าด้วยสภาวะอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ลองคิดดูนะครับสิ่งที่ผมพูดมันจริงไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ได้เหรียญมาเยอะเลยเดี๋ยว ขอเช็คแล้วก็จะโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ให้ความไว้วางใจส่งเหรียญมาขาย เยอะเลยนะครับกับทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับก็ ขอตัวก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ